สวัสดีครับพบกันอีกครั้ง ในรายการ เรื่องเล่าลี้ลับและสยองขวัญ วันนี้เสนอตอน รถไฟเที่ยวดึก เรื่องโดย อุเทนพรหมแดง เสียงโดย คนวัด นอกหน้าต่างรถไฟมีแต่ความมืด รถขบวนสายใต้กำลังมุ่งหน้าสู่จุดหมายท่ามกลางค่ำคืน เสียงล้อเหล็กเสียดรางประสานเสียงเครื่องยนต์ดังระงม สายตาถูกจำกัดการมองไว้ในขบวนรถไฟยาวราว10 โบกี้ม่านราตรีอำพรางทิวทัศน์สองข้างเสียสิ้น หากไม่นับรวมเสียงกึงกังของขบวนรถ เรียกได้ว่ามีเพียงความเงียบเท่านั้นที่ปรากฏในห้วงโสต ภายในตู้รถไฟที่ผมนั่งอยู่มีผู้โดยสารประมาณ10 กว่าคน ถือว่าน้อยนักหากเทียบกับจำนวนที่นั่ง ผู้ร่วมเดินทางนั่งกระจายอยู่ตามส่วนต่างๆของตู้ บ้างมาเป็นกลุ่ม บ้างนั่งเงียบอยู่ตามลำพัง ส่วนใหญ่นอนหลับพิงศีรษะกับพนักไม้แข็งกระด้าง พวกเขากำลังเดินทางไปไหนกัน กลับบ้านไปธุระ เยี่ยมคนรู้จัก ท่องเที่ยว หรือว่าไร้จุดหมาย เที่ยงคืนกว่าแล้ว ค่ำคืนก้าวเดินผ่านครึ่งทาง ยามดึกสงัดให้ความรู้สึกเงียบเหงาอย่างประหลาด ผมนอนไม่หลับ เหยียดขาพาดไปยังที่นั่งว่างตรงข้าม หากเป็นบนเตียงอ่อนนุ่ม ดึกขนาดนี้ผมหลับไปหลายต่อหลายตื่นแล้ว แต่ตอนนี้ซุกกายอยู่ภายใต้ตู้ไม้เคลื่อนที่ ซึ่งกำลังเลื่อนไหลตามรางเหล็กแหวกผ่านลาตรีไปข้างหน้า สิ่งแวดล้อมช่างไม่เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนนอนหลับเอาเสียเลย ไม่มีที่พอให้เหยียดร่างยาว ไม่มีอะไรนุ่มๆรองหนุนหัว ผ้าผ่อนกันหนาวก็มีเพียงเสื้อผ้าที่สวมใส่ ผมจึงได้แต่มองโน่นมองนี่ไปเรื่อยเปื่อย หลับพักสายตาบ้าง ไม่ก็หยิบหนังสือพิมพ์ฉบับวันนี้ขึ้นมาอ่าน รุ่งเช้าโน่น รถไฟจึงจะถึงสถานีปลายทาง ผมอยากให้เวลาติดปีกบิน เพื่อผมจะได้ไปถึงที่หมายโดยเร็ว ดูดูไป สภาพการที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน ตู้รถไฟเงียบเชียบ มีผู้โดยสารไม่มาก ต่างคนต่างไม่สนใจกันและกัน ถ้าผมเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคงนึกหวาดไม่น้อย การจะมีคนร้ายตรงเข้ามาใช้อาวุธจี้ชิงทรัพย์ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ดีที่ว่าผมเป็นชาย และอีกอย่างหนึ่ง ผมรู้จักระมัดระวังตัวเอง ไม่ใช่เพียงในตู้รถไฟอันค่อนข้างปลอดเปลี่ยว ในสังคมทุกวันนี้ ความปลอดภัยดูเหมือนจะห่างไกลไปจากชีวิตของเราทุกขณะ ความเจริญทางวัตถุแลกมาด้วยความเสื่อมถอยทางจิตใจ ทุกคนกลายเป็นสัตว์ ยัดเยียดกันอาศัยอยู่ในป่าใหญ่ ถ้าไม่อยากตกเป็นเหยื่อ วิธีการที่จะทำได้ก็คือ ต้องเป็นผู้ล่าเสียเอง หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ที่มียอดจำหน่ายอันดับต้นๆกลาดเกลื่อนไปด้วยข่าวปล้นฆ่าทำร้ายกัน จ่อยิงเผาขนบ้าง เผานั่งยางบ้าง ฆ่าหันศพบ้าง ลุมโทรมหญิงบ้าง และอีกสารพัดสารพัน มันคือความเป็นจริงของสังคมที่เราเห็นกันจนชาชิน น่าเศร้าสลดหรือน่าหัวเราะอย่างสาแก่ใจกันแน่ สลัดความคิดหนักสมองทิ้ง พยายามข่มตาหลับ ไม่มีอะไรให้ทำอีกแล้วในขณะนี้ ถึงแม้จะหลับยากอยู่สักหน่อย แต่ก็คงดีกว่านั่งถางตาทรมานตัวเอง อย่างน้อยถ้าหลับลงไปได้แม้สักงีบเล็กๆ คงช่วยให้ผมไม่รู้สึกอ่อนเพลียมากนักเมื่อตื่นขึ้น พลันนั้น ผมรู้สึกว่ามีเงาใครบางคนเดินมาใกล้ ลืมตามองโดยสัญชาตญาณ ตรงหน้าผม ปรากฏร่างชายคนหนึ่งยืนค้ำทะมึนอยู่ เขายิ้มแปลกๆให้ผม เอ่ยถามเสียงเย็น เป็นไรไหม ถ้าผมจะนั่งตรงนี้ เขาชี้นิ้วยังที่ว่างข้างผม ผมไม่รู้จะตอบว่าอย่างไร ขยับตัวอย่างอึดอัด อันที่จริงเขามีสิทธิ์เต็มที่ที่จะนั่งตรงนี้ ในเมื่อเขาก็เป็นผู้โดยสารคนหนึ่งเหมือนกับผม แต่แปลกใจว่าทำไมเขาจึงเจาะจงมานั่งข้างๆ ทั้งๆที่มีที่นั่งอื่นว่างตั้งมากมาย ผมเห็นว่าคุณยังไม่หลับ ผมก็นอนไม่หลับเหมือนกัน ถ้าหากจะหาเพื่อนคุย คงไม่รังเกียจนะ น้ำเสียงเหี้ยมเกรียม พูดเหมือนเดาความคิดผมออก ผมยิ้มจืดๆให้ ลอบสำรวจเขาเต็มตา ชายแปลกหน้าผู้นี้มีรูปร่าง กำยำล่ำสัน ผิวสีคล้ำหน้าตาดุดัน มีรอยแผลเป็นยาวพาดผ่านใบหน้า ราวกับแผงหนวดดกหนา เสริมให้เขาดูน่ากลัวยิ่งขึ้น ผิดกับผมที่หน้าตาท่าทางซื่อเซ่อร่างเล็ก ผิวขาวซีด ผมไม่ได้ใส่ใจ สังเกตว่า ชายผู้นี้เป็นผู้โดยสารร่วมโบกี้เดียวกับผมหรือไม่ และเขาก้าวเดินมาจากทิศทางใด แต่ที่แน่ๆ ผมไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้เอาเสียเลย เขาทรุดกายนั่งลงข้างผม เอ่ยถามถึงจุดหมายปลายทางของผม และเหตุผลในการเดินทาง ผมตอบเขา แบบถามคำตอบคำ ผมคงไปถึงใต้สุดนั่นแหละ เขาเริ่มเล่าเรื่องของตัวเอง ทั้งที่ผมไม่ได้เอ่ยถามแต่อย่างใด หรือไม่ก็อาจจะข้ามไปมาเล เอาแน่เอานอนไม่ได้หรอก ผมเป็นคนไม่ชอบอยู่กับที่ คุณลงไปธุระหรือ แต่ รู้ไหม ที่ผมลงใต้มาเนี่ยเพราะผมอยู่กรุงเทพไม่ได้ ผมต้องหนี เขาหยุดพูดเหมือนกระตุ้นเร้าความสนใจของผม แต่ผมไม่นึกอยากจะฟังสิ่งที่เขาพูดเลยแม้แต่น้อย อยากให้เขาไปอยู่ไกลๆมากกว่า คุณจะไม่ถามหรือว่าผมหนีอะไร เขาพยายามบังคับให้ผมทำตัวเป็นผู้ฟังที่ดี หนีอะไรล่ะ ผมถามเอาใจเขา คิดในใจว่าอีกประเดี๋ยวชายแปลกหน้าก็คงกลับไปยังที่ที่เขามา เสียงหัวเราะนำมาก่อน เป็นเสียงหัวเราะที่เยือกเย็นชวนขนหัวลุก นอกจากมันจะไม่ช่วยให้บรรยากาศผ่อนคลายขึ้นแล้ว มันกลับทำให้ผมตื่นกลัวขึ้นมาตังหงิดตังหงิด ก็ไม่มีอะไรมากหรอกผมก่อเรื่องไว้นิดหน่อย ผมมันไม่ใช่คนดีเดอะไรนักหนานี่ มันก็ต้องทำเรื่องเร็วๆเพื่อความสะใจกันบ้างล่ะ ไม่งั้นชีวิตมันจะหารสชาติได้ที่ไหนกันล่ะ จริงไหม เขาทิ้งคำถาม แต่ผมรู้ว่าเป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบเขาไม่ได้สำเนียกท่าทีที่แสดงออกถึงความไม่อยากวิสาสะของผมเลย ปากยังขยับแยกพูดพร่ำ ผมจะเล่าให้คุณฟังดีไหม แต่อย่าดีกว่า บางทีถ้าคุณรู้ว่าผมทำอะไรมา คุณอาจจะวิ่งหนีผมก็ได้ เขาจบประโยคด้วยเสียงหัวเราะแหบพร่าอีกครั้ง รอบตัวไม่มีใครสนใจใครเลย ต่างคนต่างจมอยู่กับตัวเองในห้วงนึกคิด หรือไม่ก็ในภวังค์ฝัน คงไม่มีใครรับรู้ว่า ตอนนี้ผมกำลังนั่งเผชิญหน้าอยู่กับชายแปลกหน้าผู้นี้ โดยส่วนตัวผมเป็นคนเงียบขรึม ไม่ค่อยชอบวิสาสะพูดคุยกับใครเท่าไหร่ แล้วยิ่งเขาคนนั้นเป็นใครไม่รู้ที่โผล่เข้ามาตีสนิทชวนคุยเป็นคุ้งเป็นแคว ผมยิ่งรู้สึกอึดอัดเป็นร้อยเท่าพันเท่า แต่จะให้ถึงการลุกหนีไปดื้อๆผมยอมรับตรงๆว่าไม่กล้า ขณะจิตนี้ ผมทำอะไรได้ไม่มากไปกว่านั่งเงียบๆฟังเขาพร่ำต่อไป สลับกับฝืนยิ้ม และพยักหน้าในท่วงทำนองว่าสนอกสนใจคำบอกเล่าของเขา ถ้าจู่ๆมีสิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้นมา จะมีคนอื่นเห็นไหมล่ะ แต่ถ้าคุณสัญญาว่า ผมเล่าให้ฟังแล้วคุณจะไม่ไปบอกใคร ผมอาจจะเล่าให้คุณฟังก็ได้ ผมเดาว่าคุณต้องชอบฟังแน่ มันตื่นเต้นดีนะ เพียงแต่ว่ามันเสี่ยงไม่น้อยเหมือนกัน ถ้าหนีไม่รอดนะ มีหวัง ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเลยไปจนแก่ เขาว่าต่อ นี่ผมกำลังนั่งคุยกับผู้ร้ายอยู่หรือเปล่า เขาพูดเหมือนกับว่าเพิ่งได้ไปทำอะไรไม่ดีมา แล้วดูน้ำเสียงของเขาสิ ไม่ได้มีวี่แววความหวาดกลัวอะไรเลย คนทำผิดน่าจะทำตัวเงียบๆและเกรงกลัวการถูกจับไปรับโทษอยู่ลึกๆทว่าชายคนนี้กลับพูดจาโอ้อวด เล่าบอกอย่างสนุกคะนองคล้ายกับพูดถึงวีรกรรมอันน่าภาคภูมิใจของตัวเอง ถามหน่อยสิ คุณเคยทำผิดกฎหมายไหม เขาถาม และผมคงต้องตอบ ก็มีบ้าง สงสัยเป็นพวกขับรถไม่คาดเข็มขัด สูบบุหรี่ในที่สาธารณะ หรือไม่ก็ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง เขาจบประโยคด้วยการหัวเราะลวดอีก ผมยิ้มกร่อยๆตอบไป ผมหมายถึงการก่อคดีร้ายแรงนะ หน้าตาจืดๆแบบคุณคงไม่กล้าทำหรอก เขาทำท่าทีเหมือนจะบอกอะไรบางอย่างแต่ก็ไม่บอก เฉยๆไปเรื่องอื่น ชวนคุยเรื่องสัพเพเหระต่างๆนานา ผมตอบรับไปบ้างอย่างเสียไม่ได้ ความหวาดระแวงถูกปลุกขึ้นในใจเสียแล้ว พยายามแสดงออกว่า ผมไม่ปรารถนาพูดจากับเขาอีก แต่ดูเขาไม่สนใจเลย ยังตั้งหน้าตั้งตาพูดอยู่ฝ่ายเดียว ผมไม่ชอบรอยยิ้มและแววตาคล้ายแอบซ่อนอะไรบางอย่างไว้ของเขาเลย จู่ๆชายคนนั้นหยิบหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งขึ้นมา ผมไม่สังเกตแต่แรกจึงไม่รู้ว่าเขาถือมันติดมือมาด้วยเขาเปิดออก พลิกไปยังหน้าใน หยุดสายตาที่แถวอักษรทางด้านซ้ายมือ ออกเสียงอ่านเบาๆแต่จงใจให้ผมได้ยิน ผู้ต้องหาเป็นพี่เขยของผู้เสียหาย หญิงสาวเล่าว่าขณะที่เธออยู่บ้านตามลำพัง เขาได้เข้ามาหาในบ้าน อ้างว่ามาทำธุระบางอย่างแทนภรรยา แต่ไม่ยอมบอกว่าทำธุระอะไร เธอได้กินเหล้าจากตัวเขา แต่ก็ไม่นึกระแวงไม่ได้ระวังตัวเพราะคิดว่าไม่ใช่ใครอื่นเลย สักพักหนึ่งตอนเธอเผลอ เขาได้เข้ามาทำร้ายร่างกายใช้กำลังข่มขืนจากนั้นก็ชิงทรัพย์จำนวนหนึ่งนี้ไป อยู่ดีๆเขาก็หยุดอ่าน ยื่นหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นส่งให้ผม คุณลองอ่านข่าวนี้สิ แล้วจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดกับคุณเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าทำไมผมต้องทำตามที่เขาบอก แต่ผมก็คว้าหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นมาอ่าน อ่านรายละเอียดของเนื้อข่าว มันเป็นข่าวอาชญากรรม ในกรอบเล็กๆรายงานว่า คนร้ายคนหนึ่งได้ทำร้ายร่างกายข่มขืนและชิงทรัพย์หญิงสาวซึ่งเป็นน้องเมียของตัวเอง ก่อนหลบหนีหายไป หญิงสาวเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดี สายตาของผมไปหยุดที่รูปถ่าย มุมล่างของเนื้อข่าว เป็นรูปชายคนหนึ่ง ระบุว่าคือผู้ต้องหาในคดีนี้ ตำรวจขอให้ผู้พบเห็นแจ้งเบาะแสเพื่อตามจับกุม ผมเขม้นมองภาพนั้นตาเขม็ง หัวใจเต้นรัวเร็วไม่เป็นสั่ง ผมค่อยๆเงยหน้ามองชายแปลกหน้า ให้ตายสิ เขาเป็นคนคนเดียวกับคนร้ายในรูป เขาเพิ่งประกอบคดีอุกฉกรรจ์มาอย่างที่ผมนึกสงสัยจริงๆผมกำลังนั่งอยู่ข้างคนร้าย ในคดีอาญาที่ตำรวจกำลังตามจับตัว ยิ่งนึกยิ่งหนาวเยือก เขาต้องการอะไรกันแน่ ข่มขวัญ ให้ผมกลัวเล่นหรือ เขาทำแบบนี้ทำไม เขาแน่ใจได้อย่างไรว่า ผม จะไม่บอกใครๆว่าเขาคืออาชญากร หรือเขาคิดว่า ผมไม่กล้า ถ้าเป็นเช่นนั้น ผมคิดว่าเขาคิดถูกแล้วล่ะ จากหางตาผมเห็นชายคนนั้นยิ้มแย้ม ขณะผมนั่งนิ่งเป็นบื้อใบ้อยู่อย่างนั้น ไม่รู้จะตัดสินใจทำอย่างไรดี อีกครั้งผมกวาดสายตามองหนังสือพิมพ์ในมือ เหลือบมองวันที่ซึ่งหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นวางแผง พระเจ้า มันระบุวันที่ของ เมื่อ3 วันที่แล้ว ความตระหนกตกใจจู่โจมเข้ามาในทันทีทันใด สติสัมปชัญญะตื่นตัวเต็มที่ สัญชาตญาณการเอาตัวรอดกำลังทำหน้าที่ของมัน ผมหวาดกลัวจนแทบไม่ไหวแล้ว ขืนนั่งอยู่ต่อไป ใครจะรับรองความปลอดภัยของผม ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาอาจไม่มีโอกาสแม้จะนึกเสียใจ ผมเหลียวมองรอบกายอย่างหวาดระแวง เหงื่อแตกพลั่ก ทั้งทั้งที่สายลมดึกพัดโกรกอย่างรุนแรง ช้าอีกเสี้ยววินาทีอาจสายเกินไป ต้องรีบตัดสินใจแล้ว ผมต้องหนี ต้องหนี ทำใจดีสู้เสือ เปิดรอยยิ้มฝืดๆ ยื่นหนังสือพิมพ์ส่งคืนให้ชายแปลกหน้า ผู้เป็นคนร้ายในคดีอาญา หยิบกระเป๋าแล้วก้าวเดินหนีจากมา ผมได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆตามข้างหลัง หนังสือพิมพ์ฉบับนั้นลงวันที่ของเมื่อ3 วันที่แล้ว ผมจำมันได้ติดตา หากชายคนนั้นใส่ใจดูข่าวใหญ่หน้าหนึ่ง บางที ผมอาจจะไม่รอด พาดหัวข่าวตัวโตหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นก็คือ ฆาตกรโรคจิต หั่นละเอียดยัดท่อชายนิรนาม ตัวข่าวภายในให้รายละเอียดถึงการฆาตกรรมอย่างทารุณโหดร้าย และสภาพศพที่แหลก และอุจจาดสายตา แต่นั่น ไม่ได้ทำให้ผมหวั่นวิตกอะไร ภาพสเก็ตคนร้ายฝีมือของตำรวจต่างหาก ที่เล่นเอาผมรู้สึกร้อนๆหนาวๆ ภาพสเก็ตฆาตกรเลือดเย็นผู้ลงมือฆาตกรรมด้วยการหั่นศพ มันละม้ายเหมือนผมเอามากๆทีเดียว